เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดย SOONTHON PHIMSEN จงหาพจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิตต่อไปนี้นะครับ ก็มีอยู่ 6 ข้อย่อยนะครับ การหาพจน์ที่ n คือยังไงครับ เช่นข้อที่1นะลำดับเรขาคณิตเขียนอยู่ในรูป ตัวเลขเรียงกันแบบเนี้ยนะเห็นไหม-3 -6 -12 นะครับ ตัวถัดไปเราก็เดาได้ว่ามันต้องเป็น-24ถูกไหมก็อย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวเลขไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือว่าถ้าเราเขียนแบบเนี้ยนะเขียนนั่งไล่ไปเนี่ยมัน โอเคแหละเขียนเป็นตัวเลขแล้วก็จุดๆๆแบบนี้มันก็สื่อความหมายได้นะว่าตัวอื่นๆมันเป็นยังไง นะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีวิธีการเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเขียนให้มันครอบคลุมทั้งหมดนะครอบคลุมตัวเลขทั้งหมดที่อยู่ใน ลำดับเรขาคณิตอันนี้นะครับ วิธีการเขียนแบบนั้นแหละเขาจะเขียนว่าให้อยู่ในรูปของพจน์ทั่วไปนะหรือบางทีเขาก็จะบอกว่า คือการเขียนให้อยู่ในรูปพจน์ที่ n นะครับเพราะฉะนั้นการเขียนให้อยู่ในรูปพจน์ที่ n นะครับอย่างนี้ครับคือ เอาเป็นว่า นะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะเอาเป็นว่าสรุปอย่างนี้นะการเขียนให้เป็นพจน์ที่ n อย่างเช่นข้อ1เนี่ยนะครับให้เราเริ่มต้นจากสูตรลำดับเรขาคณิตนะสูตรลำดับเรขาคณิตบอกว่า an เท่ากับ a 0 r กำลัง n ลบ1ไม่ใช่ a 0 a 1นะ a 1 r กำลัง n ลบ1 a 1ก็คือพจน์แรก r ก็คืออัตราส่วนร่วม n ก็เป็น พจน์ที่นะครับนะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่นะ a 1นะ r กำลัง n ลบ1ทีนี้ในการหาพจน์ที่ n สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องหา a 1แทนลงไป นะครับ <coughs> ในสมการเนี้ย นะแทน a 1ลงไปแล้วก็แทน r ลงไป แค่แทน a 1กับแทน r นะครับเราแล้วก็ติด n เอาไว้ติด an เอาไว้อันนี้แหละเขาจะเรียกว่าพจน์ ที่ n นะครับพจน์ทั่วไป นะครับอ่ะงั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คืออย่างนี้ครับอย่างข้อ1นะเราก็ an ติดเอาไว้ a 1เราก็แทนด้วยพจน์ที่1ก็คือ -3 ถูกไหมพจน์แรกนั่นเองนะ -3 r หาไงครับข้อที่1 r หาได้จากวิธีการหา r ก็คือเอาเลข2ตัวที่อยู่ติดกันนะครับเอาเลขตัวหลังตั้งเช่นเรามองไปที่เลขตัวที่1กับตัวที่2 -3 กับ -6 ให้เอาเลขตัวหลังตั้งก็คือ -6 หารด้วยเลขตัวหน้าก็คือ -3 ก็จะได้เป็น r ลบลบตัดกันได้นะ6หาร3ก็ได้เป็น2นั่นเอง นะครับ เราก็จะได้ว่าอะไรครับ r ของเราก็จะเป็น 2 นั่นเอง นะ2กำลัง n ลบ1อย่างนี้ ก็ พจน์ที่ n ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้จริงก็ตอบได้แล้วแหละแต่เราอาจจะจัดรูปนิดนึงนะให้รูปมันดูสวยงามนิดนึง นะก็อันนี้ก็เป็นลบ3นะครับ a กำลัง n ลบ1เนี่ยเรา2กำลัง n ลบ1เราอาจจะแยกเป็น2กำลัง n หารด้วย2กำลัง1ถูกไหมกำลังหารกันมันก็คือเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน2กำลัง1มันได้2งั้นเราก็สามารถเขียนอย่างนี้ได้เลยครับ นี่ลบ3นะส่วน2คูณด้วย2กำลัง n อย่างนี้เดี๋ยวเขียนอย่างนี้แค่นี้ ลบ3ส่วน2แค่นี้สวยกว่า2กำลัง n นะก็จบในส่วนของข้อที่1เพราะฉะนั้นข้อที่1พจน์ที่ n ของเราก็ตอบอย่างนี้ครับ เราสามารถหาพจน์ที่ n ได้จากตัวนี้ นะครับก็จะได้เป็นลบ3ส่วน2นะคูณด้วย2กำลัง n อย่างนี้ นะครับจบนะอันนี้ก็คือพจน์ที่ n ของมันนะครับในข้ออื่นๆก็ทำแบบนี้เลยครับ อย่างเช่นข้อ2นะ ข้อ1อันนี้ก็ตอบ แบบนี้นะครับ ข้อ2เราก็เริ่มต้นจากสูตรครับ an เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1นะครับข้อนี้ a 1คืออะไรครับ a 1ก็คือ10ส่วน r ก็หาได้จากเอาเลขตัวหลังตั้งหารด้วยเลขตัวหน้าก็เอาลบ5หารตั้งหาร10ก็ได้ นะครับลบ5หาร10ก็ตัดก็เหลือเป็นลบ1ส่วน2 5 1 5 5 2 10นะได้ลบ1ส่วน2เพราะฉะนั้นเราก็แทนลงไปครับ an ของเรา a 1ก็แทนด้วย10คูณด้วย ลบ1ส่วน2กำลัง n ลบ1นะครับ นะ โอเคนะครับก็ตอบประมาณนี้ก็ได้นะไม่ต้องจัดรูปแล้ว นะครับ ต่อไปอย่างนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเราก็ตอบ นะข้อนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็น พจน์ทั่วไปก็เป็น10นะคูณด้วย ลบ1ส่วน2กำลัง n ลบ1นั่นเองนะครับ จบไปอีก1ข้อ นะครับข้อที่3ก็ทำได้ในทำนองเดียวกันครับ นี่ข้อที่2 ข้อที่3ไงครับเราก็เริ่มต้นที่ a n เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1ข้อนี้ a 1เป็นอะไรครับ a 1ก็เป็น1ส่วน4ส่วน r ก็เอาพจน์หลังตั้งนะเอา5ส่วน4ตั้งหารด้วยพจน์หน้าก็คือ1ส่วน4หารกันก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณสลับเศษเป็นส่วนนะเป็น4ส่วน1เพราะฉะนั้นเราจะได้ r ตัดเหลือ5นั่นเองนะครับงั้น r ก็เป็น5ก็แทนค่าลงไปครับ an ของเราก็เป็น a 1นะครับก็เป็น1ส่วน4นะครับ r ก็คือ5นะก็เป็น5กำลัง n ลบ1นะ อ่ะก็ ถ้าจะจัดรูปนิดนึงก็ได้นะมันจะได้เป็น an อย่างนี้นะเป็น1ส่วน4นะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น5กำลัง n อันนี้หาร n ลบ1ก็คือ5กำลัง n หาร5นั่นเอง นะครับ นะ5กับ4ตัวนี้ก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ an เท่ากับ1 5 4ก็20นะ20คูณด้วย5กำลัง n นั่นเองเขียนวงเล็บนิดนึงก็ได้ นะครับ เราก็ตอบได้ว่าในส่วนของข้อที่3นะครับข้อที่3เราก็อาจจะตอบจริงตอบแบบนี้ก็ได้นะตอบแบบนี้ก็ได้แล้ว อันนี้เป็นคำตอบได้แต่ว่าเราจัดรูปให้นิดนึงให้สวยๆอย่างเงี้ยนะข้อที่3เราก็จะตอบได้ว่าเป็น พจน์ทั่วไปก็เป็น ตอบให้ทั้ง2อันเลยแล้วกันนะ1ส่วน4 5กำลัง n ลบ1หรืออาจจะจัดรูปให้เป็น1ส่วน20นะ5กำลัง n ก็ได้นะครับโอเคนะข้อ3จบไป ต่อกันที่ข้อที่4นะครับ ข้อที่4นะก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่สูตรนะ an เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1นะครับข้อนี้ an เป็น a 1เป็นอะไรครับ a 1ก็เป็น5ส่วน6ส่วน r ก็เป็นอะไรครับ r ก็เอาพจน์หลังหารพจน์หน้า5ส่วน3หารด้วย5ส่วน6นะก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณเป็น5ส่วน3คูณ6ส่วน5อันนี้ตัดอันนี้3กับ6ตัดเหลือ2นะก็ได้ r เป็น2นั่นเอง นะ ก็สรุปฉะนั้นเราจะได้ an เท่ากับเท่าไหร่ครับan ของเราก็ a 1ก็แทนด้วย5ส่วน6นะr ก็แทนด้วย2กำลัง n ลบ1นะติด n กับ an เอาไว้อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น นะครับอาจจะจัดรูปนิดนึงนะเราก็จะได้เป็น an เท่ากับ5ส่วน6นะครับคูณ2กำลัง n ลบ1ก็เป็น2กำลัง n นะส่วน2อย่างนี้ นะก็จะได้ an เป็น2กับ6คูณกันก็เป็น5ส่วน12คูณด้วย2คูณด้วย2กำลัง n อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่4เราก็ตอบว่าพจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิตนี้อาจจะตอบให้อยู่ในรูปนี้ก็ได้นะ5ส่วน6นะครับ นะ2กำลัง n ลบ1หรือ อาจจะตอบให้อยู่ในรูป5ส่วน12นะ2กำลัง n ก็ได้นะแล้วแต่ นะครับ ข้อ4ก็จบไป ต่อกันที่ข้อที่5นะครับข้อที่5ข้อที่5ก็เหมือนเดิมนะตั้งต้นกันที่สูตรนะครับ an เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1นะa 1เท่ากับเท่าไหร่ครับข้อนี้ก็เป็นลบ2ส่วน9ใช่ไหมพจน์แรก ส่วน r ก็หาได้จากเอาพจน์หลังก็คือ1ส่วน12ตั้งหารด้วยพจน์หน้า ก็คือลบ2ส่วน9นะ เป็นเท่าไหร่ครับ หารก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะครับ คูณแล้วก็สลับเศษเป็นส่วนก็เป็นลบด้วย9ส่วน2นะครับ เครื่อง เลขบวกคูณด้วยเลขลบผลลัพธ์สุดท้ายมันจะต้องได้ติดลบแน่ๆถูกไหม แล้วก็เอา มันก็จะได้เป็นลบ9ส่วน24นะ12คูณ3 12คูณ2 24นะครับเอา แม่3ตัดได้เนี่ยนะ3 3 9 3 8 24ได้เป็นลบ3ส่วน8นั่นเองอันนี้ r นะครับอันนี้ a 1เราก็จะได้ว่า an ของเราก็เป็น a 1ก็เป็นลบ2ส่วน9นะ r ก็แทนด้วยลบ3ส่วน8นะครับกำลัง n ลบ1นะ ข้อนี้ไม่ต้องจัดรูปต่อไปอย่างนี้แล้วกันนะไม่ต้องจัดรูปแล้วมันวุ่นวายเหลือเกินนะครับ ถ้าจะจัดรูปก็จัดแบบนี้ครับ เผื่อใครขยันหน่อยอยากจะจัดรูปที่จริงอันนี้ตอบได้แล้วนะเดี๋ยวตอบแบบนี้แหละ นะครับอันนี้ก็ตอบเป็นลบ3กำลัง8แล้วก็ยกกำลัง n แล้วก็หารด้วยลบ3ส่วน8ถูกไหมกำลังลบ1 n ลบ1หมายถึงเอาเลข ยกกำลัง2ตัวมาหารกันกำลัง n กับกำลัง1นะหารกันก็จะได้เป็น n ลบ1ครับ กำลัง1มันก็คือลบ3ส่วน8นั่นแหละนะจะเขียนไม่เขียนก็ได้เหมือนกัน นะครับทีนี้เลขตัวเนี้ยนะติดลบทั้งคู่ติดลบทั้งคู่ตัดได้ นะครับมันจะได้เป็นแบบนี้ครับมันจะได้เป็น2ส่วน9หารด้วย3ส่วน8แล้วก็ลบ3ส่วน8กำลัง n นะ ก็หารเศษส่วนซ้อนนะก็สลับเอาตัวส่วนเนี่ยมาสลับเศษเป็นส่วนแล้วคูณกัน สุดท้ายมันก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ2ส่วน9คูณด้วยสลับเศษเป็นส่วนก็8ส่วน3มันจะได้เป็น16ส่วน27นะครับ ลบ3ส่วน8กำลัง n จัดรูปเป็นแบบนี้ก็ได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบ อย่างนี้ครับอาจจะตอบตัวนี้เลยก็ได้นะตอนนี้ก็ตอบได้เลย ลบ2ส่วน9นะครับ แล้วก็ลบ3ส่วน8กำลัง n ลบ1นะหรืออาจจะตอบว่านะครับหรือจะตอบเป็นตัวนี้ นะ หรืออาจจะตอบ เป็น16ส่วน27นะแล้วก็ลบ3ส่วน8กำลัง n นี่ก็ได้ นะครับข้อ5จบไปต่อกันที่ข้อที่6นะครับข้อที่6ข้อที่6ก็ ยังไงครับ ให้หาพจน์ที่ n เราก็เริ่มต้นจากสูตร an เท่ากับ r ไม่ใช่ a 1 r กำลัง n ลบ1นะครับข้อนี้ a 1เป็นอะไรครับ a 1ก็เป็น a b กำลัง3นะ a ไม่เป็น0 b ไม่เป็น0โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่มี0อยู่แล้วนะครับ จากนั้น r หาไงครับ r ก็หาได้จากเอาพจน์หลังนะ a กำลัง2 b กำลัง2ตั้งหารด้วยพจน์หน้าก็คือ ab กำลัง3นะครับได้เท่าไหร่ครับ a กับ a กำลัง2ตัดเหลือ a b กำลัง2 b กำลัง3ตัดนะเหลือ b กำลังนี่ b 2ตัวนี้ b 3ตัวคูณกันตัดไป2ตัวก็เหลือ b อีก1ตัวนะครับอันนี้ก็เป็น b นะก็จะเหลือเป็น a ส่วน b นั่นเอง นะครับ จะได้ r เป็น a ส่วน b นะครับอันนี้ a 1เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า an ของเราก็เป็น a 1นะก็คือ ab กำลัง3คูณด้วย a ส่วน b กำลัง n ลบ1นะครับ เราอาจจะจัดรูปนิดนึงนะครับ ข้อนี้จัดรูปยังไงครับก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับ a กำลัง n นะอันนี้ก็เป็น a กำลัง 1อันนี้ก็เป็น a กำลัง n ลบ1นะแยกมาเขียนใกล้ๆกันนี้ครับ a กำลัง n ลบ1ส่วนด้านล่างมี b กำลัง3ด้วย แล้วก็ส่วนด้านล่างก็มี b กำลัง n ลบ1แยกเขียนนะ n กำลัง n ลบ1แยกมาตัวนี้ n ลบ1แยกมาที่ b ด้วยนะสมบัติของเลขชี้ยกกำลังนะเลขชี้กำลังที่มันวงเล็บแล้วก็ยกกำลังร่วมกันอย่างเงี้ยกระจายเลขชี้กำลังเข้ามาได้ นะครับ จากนั้นทำไงครับเราก็จะได้ว่า an ของเรา a กับ a คูณกันเลขชี้กำลังเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้เป็น a กำลัง1บวกด้วย n ลบ1ส่วน b ล่ะ b ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับก็เป็น b กำลัง3ลบด้วย นะb หารกันใช่ไหมเอาเลขชี้มันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน n ลบ1อย่างนี้ครับ ก็จะได้ an เป็น a กำลัง1บวก n ลบ1 1กับลบ1ตัดได้เหลือ a กำลัง n นะ แล้วก็ b กำลัง3ลบกระจายเข้าไปเป็นลบ n นะบวก1นะครับก็จะได้ a กำลัง n เป็น an เป็น a n นะ3บวก1ก็เป็น4นะ b กำลัง4ลบ n นั่นเอง อย่างนี้สวยกว่านะครับตอบแบบนี้ครับพจน์ทั่วไป นะเพราะฉะนั้นข้อที่6นะเราก็อาจจะตอบในรูปแบบนี้ครับ พจน์ทั่วไปคือ a กำลัง n นะ b กำลัง4ลบ n นั่นเอง นะครับ จบนะครับ4 6 ข้อนะก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับพจน์ที่ n ของแต่ละข้อนะ